สวัสดีค่ะวันนี้นะคะร้านนนทบุรีอ๊อกซิเจนก็จะมารีวิวตัวถังอ๊อกซิเจนค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าถังอ๊อกซิเจนตัวนี้เนี่ยนิยมใช้กันในวงการแพทย์แล้วก็การหายใจต้องบอกว่าถังตัวนี้เนี่ยขนาด 6Q เป็นไซส์ใหญ่สุดของทางร้านสามารถใช้ต่อเนื่องได้ถึง 10 ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ และสำหรับใครที่มองท่อขนาดไซส์เล็กลงมานะคะเราก็มีขนาด 2Q จำหน่ายค่ะต้องบอกว่าท่อตัวนี้เนี่ยเขาสามารถใช้ต่อเนื่องได้ 4 ชั่วโมงและก็มีขนาดเล็กลงมาอีกคือขนาด 1.5Q ค่ะสามารถใช้ต่อเนื่องได้ 3 ชั่วโมงส่วนด้านขวามือนะคะ 0.5Q ค่ะเราจะมีทั้งหมด 2 ขนาดต้องบอกว่า 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นขนาดเล็กสุดขนาดผอมสูงแล้วก็ขนาดอ้วนเตี้ยใช้ต่อเนื่องได้ 1 ชั่วโมงค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีความต้องการใช้ถังอ๊อกซิเจนก็สามารถเลือกขนาดได้ตามความต้องการเลยล่ะค่ะเราก็มีให้เลือกกันทั้งหมด 5 ไซส์เลยล่ะค่ะนนทบุรีอ๊อกซิเจนตัวจริงเรื่องถังอ๊อกซิเจนและอุปกรณ์หายใจครบครันด้วยอุปกรณ์เชื่อมตัดโลหะทุกชนิดพร้อมสินค้าที่ให้ท่านเลือกได้หลากหลาย พร้อมบริการจัดส่งถึงบ้านเขตจังหวัดนนทบุรีบริการรวดเร็วประทับใจนนทบุรีอ๊อกซิเจน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามที่อยู่นี้เลยนะคะโทรเลย